สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักให้กับกลุ่มชาวราศีมิถุนหรือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนชาวราศีมิถุนนะคะคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่15มิถุนายนจนถึงวันที่1 4กรกฎาคมส่วนชาวลัคนาจะมีทั้งวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะมาผูกดวงชะตาเป็นลัคนาเอ่อ แบบลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบราศีนะคะคลิปนี้จะดูให้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะแต่จะมีความแตกต่างนะคะในภพเรือนต่างๆเล็กน้อยแต่ชาวลัคนาราศีมิถุนก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมได้เป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางกลุ่มชาวราศีมิถุนหรือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีเลขกศาสตร์นะคะที่เป็นเลขนะประจำตัว เป็นดาวพุธนะคะคือเลข4ประจําตัวเป็นวาสนาด้วยนะคะชาวราศีมิถุนจะมีลักษณะนิสัยนะเป็นคนที่มีความคิดเร็วพูดเร็วแล้วก็ทําเร็วนะคะไม่ชอบที่จะอยู่กับที่เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงจิตใจได้ง่ายแล้วก็ไม่ชอบที่จะรออะไรนานๆมักที่จะเป็นคนที่มีศิลปะในการพูด มักที่จะพูดโน้มน้าวจูงใจให้คนอื่นบุคคลรอบข้างคล้อยตามได้ง่ายมีสภาวะของความเป็นผู้นำสูงมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็บางบางเวลาก็อาจจะมีลักษณะนะคะของคนที่มีนิสัยลังเลขาดความมั่นใจบ้างชอบเข้างานสังคมนะคะชอบงานรื่นเริงชอบกิจกรรมชอบการประสานงานนะคะแล้วก็ชอบพูด หรือว่าชอบเป็นนักทูตก็ได้นะอาชีพเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นคนที่สามารถพูดให้คนอื่นยอมรับตนเองได้นะคะนี่คือจุดเด่นของกลุ่มชาวราศีมิถุนหรือว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในเรื่องของการงานดาวการงานของชาวราศีมิถุนนะคือดาวพฤหัสบดีเลขห้าสถิตยอยู่ที่ภพวินาศหรือว่าภพวินาศนะของกลุ่มชาวราศีมิถุน นะคะตั้งแต่วันที่16เมษายน2 5 6 6นะคะก็ทำให้กลุ่มชาวราศีมิถุนเนี่ยนะ,ะหลายคนหลายท่านมีโอกาสที่เปลี่ยนงานย้ายงานนะคะหรือว่าออกงานหรือว่าเป็นวัยเกษียณงานซักส่วนใหญ่นะคะคืออายุ55ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะแล้วก็กลุ่มชาวราศีมิถุนเนี่ยในเรื่องของการงานนะคะอยู่พบวินาศเนี่ยก็เหมือนกับว่า าดาวพฤหัสบดีเหมือนเปรียบเปรียบเสมือนดาวแห่งคุณธรรมนะคะจริยธรรมสิ่งดีงามบุญกุศลนะที่สั่งสมมานะ,ะไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือว่าปัจจุบันชาติเมื่อตกอยู่พบวินาศนะคะบุญกุศลที่ทำมาอาจจะเหมือนกับสง่งผลให้คุ่มชาราศีมิถุนได้น้อยอ่ะนะคะเพราะว่าพบวินาศหมายถึงความวิบัตินะคะ การถูกจองจำศัตรูในที่รับการทรยศหักหลังความอึดอัดนะคะความสูญเสียก็ได้เช่นกันนะคะแต่ว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีสถิตยอยู่พบวินาศหลายคนหลายท่านนะคะเหมือนกับว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินนะ,ะเงินประกันชีวิตเงินตกเบิกนะ,ะเงินที่แบบทำเกี่ยวกับการทําประกันได้ด้วยบางคนท่านคือในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา นะคะที่แบบทำทำประกันชีวิตเกี่ยวกับโควิดนะคะก็ได้เงินประกันโควิดได้ด้วยนะคะก็คือได้ประโยชน์นะ,ะได้รับผลประโยชน์รายได้จากนะคะการสูญเสียนะคะแล้วก็ดาวที่โดดเด่นในเรื่องของการเงินคือดาวจันทร์อยู่พบกรรมะฉะนั้นในเรื่องของรายได้นะคะการหารายได้การสร้างรายได้ของชาวราศีมิถุน ช่วงนะคะตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนะคะไปจนถึงวันที่ดาวย้ายวันที่17มิถุนายนนะคะชาวราศรีมิถุนเนี่ยนะคะจะเหมือนกับว่ารายได้ส่วนใหญ่จะต้องมาจากการทำงานนะคะเป็นเป็นงานที่แบบสร้างรายได้ที่ไม่ใช่งานประจำะะอาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวการลงทุนบางอย่างนะคะ แล้วก็ดาวจันทร์ร่วมกุมกันกับดาวราหูดาวราหูหมายถึงงานออนไลน์งานโซเชียลง,งานต่างประเทศหุ้นหวยก็ได้เช่นกันนะคะมีรายได้ที่แบบเหมือนกับว่าไม่ใช่รายได้ประจําเข้ามานะะพอให้ได้หมุนเนาะนะคะแล้วก็มีดาวสุขอยู่ภพวินาศนะคะดาวสุขหมายถึงความสุขนะคะแล้วก็หมายถึงการเงินด้วยหมายถึงรายได้ต่างๆด้วยนะคะกลุ่มชาวราศีมิถุน เมื่อการเงินสถิตอยู you suffer, you, ่พบวินาศก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับว่ารายได้ที่ได้มาดานำไปในการใช้จ่ายนะคะซื้อหาความสุขให้กับตัวเองซื้อเสื้อผ้านะคะหรือว่าการไปเที่ยวนะระยะใกล้ๆการเดินทางระยะใกล้ๆก็ได้เช่นกันนะคะมีดาวมฤตยูอยู่พบวินาศนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะหรือว่านะช่วงเวลาที่ผ่านมาเออการได้รับ รายได้นะคะเงินประกันนะคะก็มาจากดามวมฤตยูนี่แหละนะคะเหมือนกับว่าเราติดเชื้อโรคนะจากโควิดนะ,ะแล้วเราก็ได้เงินนะคะรายได้ได้รายได้จากเงินประกันชีวิตนะคะเดี๋ยววันที่10มิถุนายนดาวพุธนะเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยนะคะจะมีการโครจรย้ายไปทับลัคนาราศีมิถุนแล้ว ฉะนั้นนะคะณช่วงเวลาเนี้ยที่ดาวพุดยังสถิตอยู่พกวินาอยู่การสื่อสารการเดินทางนะ,ะการโฆษณางานต่างๆที่ทําเกี่ยวกับการพูดการเจราจาข้อตกลงเอกสารสัญญาต่างๆยังมีปัญหาอยู่นะ,ะยังขัดข้องอยู่อ่ะนะ,ะถ้าใครที่แบบทำอาชีพเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะเทคโนโลยีต่างๆหรือว่าการทําสัญญาต่างๆนะคะ,ะ,คะก็ยังไม่ได้รับการเซ็นอนุมัติ นะคะก็ต้องรอไปก่อนรอให้ดาวพุธนะะยาย้ายวันที่10มิถุนายนนี้นะคะแล้วก็ดาวสุกนะคะในเรื่องของการเงินเอกสารเกี่ยวกับการยื่นบางองคนท่านนะคะอาจจะมีการยื่นทําเอกสารกู้เงินนะ,ะเพื่อที่จะมาลงทุนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจการงานของตัวเองก็ต้องรอให้นะคะกลางเดือนไปก่อนนะกลางเดือนมิถุนายนนี้ไปก่อนนะคะค่อยยื่นเอกสารอีกครั้งหนึ่งหรือว่ารอ นะฮะรอคําตอบด้วยนะ,ะมีดาวอาทิตนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของตําแหน่งหน้าที่การงานชื่อเสียงนะคะก็สถิตยอยู่ภพวินาศนะ,ะช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนกับว่าเป็นช่วงของการที่แบบเหมือนชื่อเสียงไม่ดีนะคะชื่อเสียงดอปลงนะ,ะก็ได้ก็ต้องรอไปก่อนนะคะต้องรอให้ดาวอาทิตย้ายก่อนนะคะแต่ว่าดาวอาทิตย์เพิ่งย้ายมาฉะนั้นนะ,ะต้องรอประมาณ เออสามสิบวันนะคะในเรื่องของความรักนะค,ะความรักของชาวราศีมิถุนคนโสดนะคะถ้าหากมีการพบปะพูดคุยมีการแชทนะ,ะมีการสารสัมพันธ์นะ,ะกับคู่ครองคนรักคนคบคนคุยเนี่ยความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าหลายคู่หลายคนหลายท่านนะคะมีการจบจากความรักความสัมพันธ์นะคะหรือว่าเหมือนคบกันไปเหมือนกับเออ เ,เป้าหมายชีวิตไม่เหมือนกันก็มีการเลิกลากันได้นะคะเพราะว่าสถิตยอยู่พบวินาศหรือว่านะอาจจะไปรับรู้นะไปเห็นอะไรบางอย่างนะว่าคู่ครองคนรักไม่เหมาะสมกับเราเป้าหมายชีวิตไม่เหมือนกันนะก็เลยมีการจบจากนะหลายคู่เลยทีเดียวมีการบอกเลิกลากันด้วยนะคะโชคลาภของชาวราศีมิถุนสถิตยอยู่ที่พบกรมมะนะร่วมกลุมกันกับดาวราหูในช่วงเวลา 45วันที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีมิถุนหลายคนหลายท่านนะคะมีโชคลาภโดดเด่นในเรื่องของธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะโซเชียลออนไลน์งานค้าขายออนไลน์นะคะหรือว่าการลงทุนหุ้นต่างๆนะคะได้กําไรนะคะหรือว่าลงทุนหุ้นระยะยาวนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงผลิดอกออกผลเดี๋ยวดาวอ,อ,อังคาร ะะไปสถิตยูภพบลาภะแล้วนะกลุ่มชาวราศีมิถุนเนี่ยนะคะ45วันนะคะตั้งแต่วันที่1มิถุนายน2567น,นะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยชาวราศีมิถุนนะ,ะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภนะคะลุยเต็มที่เลยนะ,ะนะคะเพราะว่าดาวอังคารย้ายมาสถิตยูภพบลาภะและโชคลาภโดดเด่นนะคะส่วนในเรื่องของออบุญเก่านะกรรมเก่า หรือว่านะสิ่งเก่าๆเนี่ยนะกลุ่มชาวราศีมิถุนเนี่ยมีดาวเกตสถิตอยู่ที่พบมรณะนะคะเดี๋ยวจะมีดาวเกตสถิตอยู่ที่พบมรณะตั้งแต่วันที่18มิถุนายนนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โทษนะคะบ,บาปบุญให้โทษเนี่ยนะคะก็ต้องมันนะทำบุญทำกุศลนะรหรือว่าได้โชคลาภมาก็นะไปทำบุญ นะเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองด้วยนะในภพอริไม่มีปัญหาอะไรฉะนั้นนะคะออดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาบนะคะเดิมทีนะคะสถิตอยู่ภพอริฉะนั้นโชคลาภของชาวราศีมิถุนอะนะคะมันเหมือนกับว่าอุปสรรคต่างๆหรือว่าปัญหาต่างๆศัตรูนะคนที่มาขัดขวาง ในกรณีที่กลุ่มชาวราศีมิถุนจะมีการเสี่ยงโชคลาบนะคะในตัวเลขที่ตัวเองชอบหรือว่าลงทุนทําอะไรบางอย่างในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่นะ,ะถูกขัดขวางถูกคนรักถูกคนในครอบครัวบอกว่ามันไม่ดีหรอกนะ,ะลงทุนแบบนี้สินะ,ะแล้วก็ต้องจํายอมทําตามที่คนรักกู้ครองบอกว่าให้ซื้อตัวนี้นะ,ะนะคะนี่แหละคือมีคนขัดขวางแต่ว่านะ,ะขัดขวางแล้วทําให้เราถูกนะคะทำให้เรามีโชคลาบ นะมันเหมือนกับว่าศัตรูคู่รินำพาให้เรามีโชคลาภนั่นเองนะฉะนั้นก็ต้องเหมือนกับว่าถ้ามีใครมาขัดขวางคุณนะคะไม่ให้คุณทำทาในสิ่งที่คุณชอบให้คุณทําตามเขาเลยเพราะว่าศัตรูคู่อรินะคะปัญหาจะนํามาซึ่งโชคลาภให้กับคุณ mm. นะคะมันเป็นไปนในทิศทางที่ดีนะคือถ้าแบบเราทําตามใจตัวเองเนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ได้โชคลาภก็ได้หรือว่าซื้อตัวเลข ในในตัวเลขที่ตัวเองชอบนะคะมันอาจจะไม่ถูกแต่พอเอินเหมือนกับว่ามีคนอื่นมาบอกนะไปซื้อตามเขาก็ดันถูกมีโชคมีลาบนะฉะนั้นศัตรูให้โชคลาบนะคะศัตรูให้ในเรื่องของออรายได้ผลประโยชน์นะคะก็ยอมทําตามเขาหน่อยนะเรามาดูซิว่าในเรื่องของการงานนะคะในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ย ไพ่อยากจะแนะนําอะไรนะกลุ่มชาวราศีมิถุนหรือว่าชาวลัคนณาราศีมิถุนนะคะไพ่อยากแนะนาอะไรในเรื่องของการงานให้อ๋อ g of ออฟสอดนะคะให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์คําพูดนะคะที่อาจจะไปทิ้มแทงที่อาจจะไปเอ่อแสดงออกถึงความโมโหร้ายหรือว่าพูดผิดใจลูกน้อง เนี่ยนะจะทําให้ลูกน้องเกลียดขี้หน้าแล้วก็ไม่เชื่อฟังฉะนั้นนะเวลาที่จะสั่งงานเวลาที่จะพูดเออทวงหนี้ก็ได้นะเออต้องพูดกับลูกหนี้ดีๆนะคะพูดจาค้าขาดีๆเหมือนไปอ้อนวอนนะถึงจะได้คืนถึงจะได้เงินคืนถ้าแบบไปดุดันนะถ้าแบบไปบังคับขคค่มขู่เนี่ยนกะ็าอาจจะไม่ได้ นะสำหรับใครที่แบบเหมือนรู้สึกโมโหวทวงหลายครั้งหลายหนแล้วลูกหนี้ก็ยังไม่คืนหนี้ให้นะก็เลยใช้ไม้แข็งไม่ได้นะก็ยังต้องใช้ไม้อ่อนอยู่นะเหมือนแบบแทบจะก้มกราบเขาเลยอ่ะนะเขาถึงจะคืนเงินให้หรือว่านะคะเหมือนต้องเอาอกเอาใจลูกค้า,อ,าอกเอาใจเพื่อนฝูงอกเอาอใจนะเอ่อบุคคลที่แบบเป็นบุตรบริวารก็ได้นะ บุตรบริวารอาจจะดื้อกับเราณช่วงนี้นะคะก็ให้เอาอกใจนะคะใส่ใจบุตรบริวารลูกน้องนะคะลูกนี้อย่างเงี้ยคือพูดจาดีๆพูดจาวันหวานเพราะๆนะอย่าดุอย่าดันนะคะต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะการเงินแนะนำนะคะหากใครมีปัญหาในเรื่องของการเงินสภาวะการเงิน หมุนเงินไม่คล co ่องนะคะหรือว่าธุรกิจการการงานที่ทำในอดีตที่ผ่านมาเหมือนลูกค้านะหดหายช you know. like, ่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบเหมือนเออลูกค้าจะมีเงินนะคะลูกค้าจะมีเงินเอาเงินมาคืนลูกหนี้จะมีเงินเอาเงินมาคืนนะคะคือไม่จําเป็นต้องทวงเงินหลังจากที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาอาจจะมีการไปทวงเงินนะคะสุดท้ายแล้วพอลูกหนี้มีเงินเนี่ยเขาเอาเงินมาคืนให้นะคะคือไม่ต้อง คือแบบเห็นหน้าเขาคือพูดจาดีๆเลยอ๋อเอาเงินมาให้เหรอคะนะคะเอาเงินมาคืนใช่ไหมเอ้มาจ่ายของใช่ไหมดีมากดีมากขอบคุณมากเลยนะคะเขาหน้ามาอดนุนใหม่นะนะพูดจาเพาะๆนะคะเพราะว่าดาวพุธสถิตยอยู่ภพวินาศนะ,ะถ้าพูดจาไม่เพาะออกไปลูกหนี้โมโหนะคะแบบว่าพลอยที่แบบเออพูดจาไม่ดีกับเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่จ่ายคือตั้งใจที่จะหอบเงินมาจ่ายแล้วแต่พอคุณ ดาวพูดจาไม่พอกับเขาเขาก็หอบเงินหนีเลยไม่จ่ายแม่งแล้วอารมณ์นี้นะคะเออต้องพูดจาพอๆกับลูกนีเพราะว่าดาวพูดเกี่ยวกันในเรื่องของการสื่อสารสถิตยู่พบวินาศนะคะระวังคําพูดต่อมาในเรื่องของความรักนะคะดาวความรักดาวพฤหัสนะหนึ่งปีเนี่ยนะคะหนึ่งปีสองเดือนดาวพฤ่อสบดีดาวความรักระนะคนรักสถิตยู่พบวินาศใช่ไหมภายน,นาอะไรเดอะมูนนะ,ค,ะความรัก นะคะคนโสดเนี่ยนะอาจจะเหมือนกับว่าเจอคนรักเจอความรักความสัมพันธ์คบคุยหลายคนแต่ยังไม่มีใครมีเป้าหมายชีวิตเหมือนเหมือนกับเราเลยนะคะบางคนท่านถ้าเป็นฝ่ายหญิงก็มักที่จะเจอฝ่ายชายที่อาจจะใช้อํานาจนะใช้ความหล่อใช้ตําแหน่งหน้าที่การงานนะคะเหมือนกับออกคําสั่งเราอะเหมือนเขาอยากจะคุยหลายคนเขาอยากจะแชทหลายคนนะคะเขานอกใจเราเขาใช้สเสน่ห์ไปในทางที่ผิด นะแต่เราเป็นคนรักเดียวใจเดียวอย่างเงี้ยก็ได้ก็เลยทําให้เหมือนกับว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยเหมือนกับนะเปิดใจคุยหลายคนแต่คนที่เข้ามาในชีวิตนะกลับเป็นเป็นคนที่แบบทําให้กลุ่มชาวราศีมิถุนเครียดนะคะไม่ไว้ใจไม่กล้าแต่งงานด้วยหรือว่าไปเจอคนที่เขาเคยมีครอบครัวหรือว่าคนที่เขายังมีพันธะมีครอบครัวมาติดพันก็เลยเหมือนกับว่าต้องจบความสัมพันธ์ไปก็ได้นะคะอืมอาจจะต้องเหมือนกับว่าเปิดโอกาส เออเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะได้มีโอกาสแชทคุยได้อีกหลายๆคนนะส่วนคนที่แบบรู้สึกว่าจะใช่อะแต่ดันไปเจอคนที่เขามีครอบครัวแล้วก็มีก็เลยต้องจบจากความสัมพันธ์ไปแต่รู้สึกว่าโปรไฟล์ดีไงนะรู้สึกว่าหน้าที่การงานเขาดีนะอยากจะได้คนนี้แต่มันไม่ได้เขามีครอบครัวมีพันธะนะคะก็เลยต้องจบความสัมพันธ์ไปนะคะก็ต้องคนโสดนะคะลองไปเปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตส่วนคนมีคู่ ความรักที่มีอยู่มันเหมือนกับว่าเอออาจจะต้องอมีภาระหน้าที่นะคะให้สามีคนรักนะคะคือแบบมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น่ะนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะยิ่งมีสังคมใหญ่นะสังคมข้าราชการน่ะนะคะก็ยิ่งที <Stanford> ่จะมีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายนะ,ะมามาเหมือนกับว่ามาสร้างปัญหาให้กับเรามายืมเงินเรานะคะเห็นสามีเราทํางานตําแหน่ง หน้าที่การงานเาเป็นข้าราชการเหมือนมีเงินก็นะมีเพื่อนฝูงที่แบบมาขอความช่วยเหลือนะสร้างปัญหาใหกับเรานะคะแล้วก็ไม่อยากจะช่วยเนาะเพราะว่าเวลาเพื่อนฝูงของสามีมายืมเงินมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ไม่ค่อยจะคืนเงินด้วยนะคะความสัมพันธ์ในครอบครัวก็มีปัญหาเกี่ยวกับ ออสามีติดเพื่อนนะสามีมีงานเลี้ยงบ่อยเข้าสังคมบ่อยไม่มีเวลาให้ครอบครัวก็ได้นะคะก็ให้ระมันระวังส่วนนะโชคลาบของชาวราสิมิถุนโดดเด่นเลยตั้งแต่วันที่2มิถุนายนอะดาวงคารย้ายสถิตอยู่ที่พบลาภะนะคะเรื่องโช,โชคลาบโดดเด่นนะคะ โดดเด่นมาจากอะซ Sun ้าวนะคะต้องตบมือให้กลุ่มชาวราศีมิถุนแล้วนะลุยเต็มที่เลยเกี่ยวกับโชคลาภดอะซันหลังจากที่แบบหลายคนหลายท่านนะช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะอาจจะมีในเรื่องของหนี้สินนะเรื่องของการเสี่ยงโชคนะที่แบบเหมือนกับว่าไม่ได้ไม่เคยมีโชคลาภเลยนะช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเออหนึ่งเดือน2เดือนที่ผ่านมาไม่มีโชคเลยนะทำอะไรก็เหมือนกับว่าไม่ได้รับ โชคลาภเลยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบกลับคืนมาฟื้นฟูเป็นคนร่ํารวยนะเป็นคนที่แบบเหมือนมีมีเออมีทองมีหยองเต็มตัวธุรกิจการงานมั่งคั่งนะคะคนที่เป็นหนี้เป็นศินกนะะ็เอาเงินมาจ่ายหนี้แล้วนะคะเนี่ยรอเหมือนรอโอกาสอะ่ะคือหลายคนหลายท่านคือแบบมีการเสี่ยงโชคนะคะตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนอะ่ะนะเสี่ยงเออฉลากดิจิจจตอลได้เลยนะคะ ลิ้นผ่านกัดนะคะกลุ่มชาวราศีมิถุนคือตื่นเต้นแทนเพราะว่าได้ไพ่เดอะซันเป็นใบแรกนะคะโชคลาภมาเต็มเลยจัดเต็มเลยนะก็เป็นแนวทางเป็นแนวทางให้นะคะมีคําแนะนําอะไรให้กับกลุ่มชาวราศีมิถุนบ้างคําแนะนํามาให้ระวังเออกลุ่มชาวราศีมิถุนถามมีการเดินทางระยะใกล้นะคะเดินทางนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการพายเรือ เดินทางน้ําให้ระวังนะเออต้องมีการสวมเสื้อชูชีพนะ,ะหรือว่าบางคนท่านมันเหมือนกับถ้ามีสภาวะของการแสดงออกถึงอํานาจนะคะคำพูดคำจานะคะการทวงหนี้ทวงสินเนี่ยนะ,ะจากลูกค้านะ,ะก็ให้พูดจาดีๆให้ระวังคําพูดนะคะ,ะ,คะเดี๋ยวลูกค้าหมันไส้หมันไส้พร้อยที่จะแบบไม่ใช้หนี้เลยก็มีนะคะหมันไส้ที่แบบด่าเขาเยอะ นะดาเขาเสียมาไปเยอะเนี่ยนะคะเขาก็เลยเหมือนอับอายเขาก็เลยไม่มาใช้นี่เลยหายไปเลยก็มีฉะนั้นระวังคําพูดระวังการกระทําด้วยนะคะอืมต้องพูดจาดีๆนะถึงจะได้เงินคืนนะสำหรับใครที่แบบปล่อยเงินกู้ปล่อยสินเชื่อนะทวงหนี้ต่างๆเนี่ยกลุ่มชาวราศีมิถุนเป็นดวงภาพรวมนะ,ะกับกลุ่มชาวราศีมิถุนดูว่าชาวลัคนาราศีมิถุนประจําเดือนมิถุนายน2567 ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ